สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้มาพบกับข้าพเจ้าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะทาง YouTube thonkeo channel เนาะมื้อนี้เมนูอาหารของเฮามื้อนี้ก็คือตำอ่าบ่บ่แม่นตำพี่น้องยำยำยำยออืมบ่แม่นตำเด้อยำยอพี่น้องยำยอมากินยำยอเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อเออกินยำยอเหมือนกันแซ่บๆเหมือนกันเลยพี่น้องบรรยากาศอยู่แคมป์ตรงไงตรงนาคือเก่าพี่น้องตามแคมป์ห้วยแคมป์ห้องคือเก่าผักกับเฮากับมีสามสี่อย่างมื้อมีมะเขือพร้อมพี่น้องประเภทยำมะเขือมันก็กลับได้คือกันอืมจับยากพี่น้องมันใจบวงอ่ะจับยากอ่ะอืมอืมเข้าท่าดิพี่น้องอืมสดเอาบรรยากาศตอนแรงๆพี่น้องบรรยากาศแดดอ่อนอืม อืม เข้าไทยพี่น้อง อืมเลิกแล้วจ้ะ สลัดก็กรอบกรอบพี่น้อง อืม งามมาขอนอยู่แก่นี่เม็ดพี่น้องเลย อืม สดออกเลย